สวัสดีตอนเช้าค่ะทุกคน มื้อนี้อากาศแจ่มใสเนาะพี่น้องเนาะ อากาศแจ่มใสดี แม่คำตันพามาเลาะฮั้วเลาะสวน โอ้ย ฮกขนาดเลยพี่น้องเอ้ย บ่ได้มาตัดหญ้า เบิ่งค่ะพี่น้อง พามาฟังเสียงธรรมชาติ สิมาเลาะเบิ่งสวนค่ะพี่น้องเอ้ย ฮกคักฮกแน่ ฮกหลาย เบิ่งแหน่ <laughs> พี่น้องเบิ่งนำกัน ต้นมะละกอที่ปลูกไว้พุ้นน่ะ บ่ได้มาตัด ทรงอยากงามอยู่ตัวละ เบิ่งพี่น้องค่ะ ปลูกหลายต้นอยู่เด้ สิได้มาตัดหญ้าออกอยู่มื้อนี้เนาะ เบิ่งเด้อค่ะ โอ้ ต้นมะม่วงกำลังจะออกช่อแล้วค่ะพี่น้อง กำลังออกดอกนะคะ จักหน่อยก็สิได้กินมะม่วงนะคะ อันต้นนี้ก็สิเป็นต้นมะม่วงฟ้าลั่นเนาะพี่น้อง พอมะนาวร่วงหมดแล้วก็สิเป็นมะม่วงขึ้นมาทดแทน สำหรับสวนแม่คำตัน เบิ่งค่ะ มะนาวร่วงเต็มดินเลย มีแต่ลูกใหญ่ๆ เด้พี่น้อง เบิ่งดูค่ะ มีแต่ลูกโตๆ สิเก็บไปไว้อยู่ดอกค่ะ มื้อนี้มันหมดหน่วยเลยเด้ เทิงต้นมัน เบิ่งค่ะ พุ้นน่ะ เหลือง มีแต่หน่วยเหลืองๆ เนี่ยค่ะ เพราะว่าเขา เนี่ย พอได้เก็บขายค่ะพี่น้อง เก็บแต่ต้นปีเนาะ เก็บขายแต่ต้นปี ตอนนี้ก็ปลายๆ แล้วนะคะพี่น้อง นี่ค่ะพี่น้องดูค่ะ พาพี่พาน้องเข้ามาชมฮั้วชมสวน มาฟังเสียงธรรมชาติกันนะคะทุกคน เบิ่งค่ะพี่น้อง เบิ่งมะนาวแม่คำตัน คักกว่าส้มเขียวหวานมื้อนี้ หน่วยใหญ่คัก แป้นพิจิตรค่ะ น้ำเยอะมากนะคะ นี่ พุ้นน่ะ พี่น้อง พอมะนาวเหลืองหมดแล้ว ก็จะโลนหมดละพี่น้องนะ เต็มดิน เบิ่ง เบิ่งอยู่ดินพี่น้อง ใส่ได้เบิดเด้อค่ะ หล่นลงมานี่ มีแต่ลูกใหญ่ๆ อันนี้ที่ผิวเขาขรุขระเนาะ แต่ว่าเขาบ่ได้เสียนะคะ มะนาวไม่ได้เสียแต่อย่างใดนะคะ เพราะว่าบ่ได้พ่นยาฆ่าแมลง บ่ได้ใส่สารเคมีค่ะ เพราะว่ามันติดกับเฮือนเลยเนาะ เราก็เลยพามาเบิ่งนะคะพี่น้อง ป๊าด พี่น้องเอ้ย เบิ่งแหน่ หล่นเต็มดินอยู่ สวรรค์เนาะ เต็มดินเลยค่ะพี่น้อง ผู้ใดบ่มีกินก็มาเอาไปกินเด้อพี่น้องเอ้ย เบิ่ง ดกคัก ยังหลายคัก แต่ผิวเขาก็สวยซื่อๆ ค่ะพี่น้อง แต่ว่าน้ำเขาก็หลายคือเก่า โอเคค่ะพี่น้อง คลิปนี้ก็พาพี่พาน้องมาเบิ่งฮั้วเบิ่งสวน จักหน่อยดอกกระเจียวก็สิเกิดนะคะ นี่ เดี๋ยวก็เกิดแล้วค่ะพี่น้อง จักหน่อยก็ได้กินดอกกระเจียว ขอบคุณสำหรับการรับชมคลิปค่ะ คลิปนี้ก็ขอขอบคุณมากค่ะ